วัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเสาร์วันพุธที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพื่อนๆมื้อนี้มื้อสันวันดี อ่ะมื้อหวยออก <laughs> ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะครับ อ่ะสำหรับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่องของทองสุขชัยเลิศนะครับ เขามาสวนคือเก่า เอาบรรยากาศจังซี่ก่อนให้ จิตใจร่มรื่นก่อนค่อยไปหา อ่าแท่งเบอร์แท่งหวยได้เพื่อนๆนี่บรรยากาศ ไปเบิ่งเฮ็ดกันครับ นี่เพื่อนๆ จุที่เป็นไข่ที่เราเห็นเมื่อวานนี่เราได้เก็บนี่ ขึ้นดอกแล้วเด้อเพื่อนๆจนบานก็มี พูดนะมื้อนี้โอ้ดีครับแดดออกครับเพื่อนๆโอ้ยเบิ่งสอง พูดนะ สองดอกนี่คืองามครับเด้ ออกส้มครับ พูดนะล่ามไปคุณเพื่อนๆเห็นว่านี่ เมื่อวานนั้นเป็นไข่อยู่ได้พวกนี้โอ้นอปอเอแปะ ดอกบ่ใหญ่ครับแต่ว่าหัง มันเป็นดอกงามดีเป็นเห็ดละโงกผู้ได้เพื่อนๆ เฮ้ยว่ะ พูดนะบักงามนึง ละโงกผู้ ใส่ตู้เย็นไว้แล้วได้ประมาณห้าโลแล้วว่านี่ ใส่ตู้เย็นไว้เรียบร้อย เก็บแล้ววันนี้วันที่หนึ่งตุลาคมก็ขอให้เฮงๆปังๆครับผมสวัสดีครับ พูดนะเดี๋ยวผ้าเลาะเดี๋ยวผ้าเลาะ เห็ดสวยงามมากเลย นี่ครับเพื่อนๆอันนี้ก็กลุ่มที่สอง โอ้กำลังงาม นี่ครับ ละโงกส้มปลายแดงกับเหลืองปลายส้มของ ละโงกผู้ครับ เมื่อวานนี้ยังเป็นไข่บานอีกแล้ว แล้วก็มีบางส่วนที่เขาเก็บไปแล้วก็เห็นขาเห็นต่ออยู่นะสักหลากอยู่ขออนุญาตสีได้เพื่อนๆต่อสักหลากอยู่เขาเก็บไปแล้ว อันนี้เป็นชุดที่สองของวัน ที่หนึ่งครับ โอเคเพื่อนๆ ดอกสวยงามมากเลย กำลังแสบสำนี่ ยางสำรวจมามาพออีกเพื่อนๆใครเห็ดกำลังขึ้นไหมไปเบิ่งกันครับ นี่เพื่อนๆห่างจากจุดเก่าจุดเก่าอยู่คุณครับนี่ จุดที่เห็ดออกหลายๆอยู่หั่น ยางมาพอไข่เห็ดอู้กำลังขึ้น พี่เพื่อนๆโอ้เบิ่งกันหากอันนี้มันคำไป โอ้ หาเขามัน มันจิตขึ้นมาจังซี่แหละครับเพื่อนๆแล้วก็ขึ้นดอก พี่เห็นอยู่ข้างหลังพี่ โอ้แม่งกิน มันมาน้ำเหอะ นี่เห็นป่ะฝุ่นน้ำพัดมาครับมันมาน้ำเหอะแบบนี้ครับเพื่อนๆเป็นดอกแล้วก็มีเด้ออันพวกที่เป็นดอกนี้เขาสิพาเก็บ แต่พวกที่เป็นไข่นี่เดี๋ยวค่อยเก็บ แต่ตอนมื่นตาครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเพื่อนๆนึกว่ามันเป็นเชื้อราครับนี่ เห็นว่าเพื่อนๆนี่ขาว ว่ามันเป็นเชื้อราอู้มันไข่เห็ดดีมาพูดอะ ปื๊ดทีละ ไง่ดินขึ้นมาอยู่พี่เพื่อนๆพูดอะ กำลังไง่ดินขึ้น นี่ผมขออนุญาตแกะเอ้าแกะเห็ดออกซ้ำ อื้อถั่ว เอากระซังมัน พูดอะ ดินออกจากโอ้กำลังเป็นไข่เพื่อนๆ เอาพูดอะข้างล่างกับดินแตก ได้การได้การ เห็ดละโงกครับนี่เห็ดละโงก พูดอะ ไข่เห็ดละโงกชัดๆเลยแหละ เดี๋ยวจะ หาแนวคุมไปครับ โอเคครับเพื่อนๆละโงกส้มครับเพื่อนๆ สองดอกโอ้ไม่แอบอยู่นี่ <laughs> แอบอยู่ใกล้ๆทางยางเลย บ้านบ่เห็นหอดไข่โอ้สีสวยเลยครับ โอ้สี เนียนตาขนาด สวยงามมากเลย ละโงกส้มครับ โอ้อันนี้เป็นละโงกเหลืองเพื่อนๆดอกงามงาม โอ้มีทั้งเหลืองทั้งส้มครับเพื่อนๆอันนี้ พูดอะ แมงกิน <laughs> โอ้กินครับกินแน่เนาะ น่าจะเป็นบะหอยทากครับไม่กิน ขึ้นยุดดินก็มี อันนี้ก็โดน ไปครึ่งหนึ่ง แต่ว่าสีแม่อู้คืองามมากเลยเพื่อนๆละโงกเหลืองครับ โอเคครับเพื่อนๆนี่คืออุปกรณ์จะพาเพื่อนๆเก็บ ทั้งดอกบานดอกชุมเลยนะครับ มื้อนี้ไม่ได้แวะไปเอาตะกร้าเพราะว่ามันรู้สึกว่าเห็ดมันจะบ่หลายปานใด เก็บใส่ใบตองกลับบ้านเลยครับเพื่อนๆมา เก็บน้ำกันครับ นี่ หักเอาเลย ดอกน้อยดอกไง เด็ดเอาเลยครับ เขาจะเอาทิ่มขามันไว้นี่ได้เพื่อนๆนี่ เอามือน้องผมไกลๆก่อนลืมข้าวตัวละ จะปรับกล่องซะสูงเลย เดี๋ยวเพื่อนๆผมจะ ผมจะหักเอาเลยเด้อ อันนี้ก็ไปแกงได้แล้วครับ เห็ดผู้ครับมันเป็นเห็ดผู้เด้อมันบ่แม่นเห็ดอันไทม์เห็ดเป็นเห็ดสวนที่อันของเฮาเนี่ยมันจะดอกไงกว่านี้หลาย อันนี้เห็ดผู้ป่าเพื่อนเอามาไว้มีจุดหนึ่ง <laughs> โอ้มาเบิ่งไกลๆดูครับเพื่อนๆดอก พูดอ่ะ โอ้มันคืองามมากเลย ได้การเลย ผมอาศัยการหักเอา เสียวอันเบ้าเพื่อนไว้นี่ครับขาเพื่อนนะไว้นี่ ปวด มามาเก็บด้วยกันเพื่อนๆ เก็บด้วยกันเก็บด้วยกัน ดอกน้อยๆยังสีโอ้เสียบเลยได้ครับเพื่อนๆ โอ้นี่คือยังส่งขาหัก อีกเปื่อยแล้วทิ่มเลย สิเอา ให้แม่เพิ่น แกงไปวัดมือวัน ออกพรรษานี่ครับ เพื่อเพื่อเพิ่นแกงไปแล้วล่ะผมว่าเมื่อวานนี่ผมเอาลุผมเอาไว้ในตู้เย็นห้ากิโล <laughs> เมื่อเพิ่นแกงไปแล้วบ่จัก แกงไปย่ำใดก็ได้บุญย่ำนั้นคือเก่าล่ะโอเคเพื่อนๆ อันนี้คือ จุดแรกครับ มาเอาไปแกงเด้อซ้ำนี่ก็โอ้ยสอนละคำหมดเลยอันนี่นี่ผมมักรุ่นนี้ครับกำลังกรอบเลยนี่นี่เพื่อนๆนี่ปานบางองุ่น แล้วรสชาตินี่กรอบ หวานแซ่บครับนี่ครับพอพอแกงแล้วนี่ ได้ดึงหูออกถ้าได้แกงแล้วนี่ <laughs> มันแซ่บหลาย โอเคครับ มาเพื่อนๆเก็บจุดที่สองจุดที่สองของวันเนาะ เห็นบ่เนาะเดี๋ยวผม นี่อย่างนี้ดีกว่าใครเห็นจุดแรก อึ๊บ จังสี่แหละครับ ปลูกเด้อข้าวข้านปลูกปลาเด้อ เหลือที่บ่จำเป็นต้องหลายก็ได้ครับก็ได้ครับ ปลูกอยี่น้ำหัวไห้ไปนะ ปลูกย้ำทางยางก็ยังได้เลยนะต้นยางนี่ อยู่ทางยางไปสวนไปยังน่ะปลูกได้หมดครับ เดี๋ยวไปลงเชื่อ เบื้องขนาดเมื่อวานนี่ยังเป็นดอกอยู่เบือเดียวครับมันสิเปื่อยละ พูดนะ เหลือสองดอก บางอันถ้ามัน กินบ่ได้แล้วผมก็บ่เก็บเพื่อนครับผมสิปล่อยให้เปื่อยเลย นี่ เพื่อนๆ แกงหมอใหญ่เลย <laughs> นี่ก็แกงหมอใหญ่แล้วนี่ โอ้ยว่ะ ดอกนี้คือบ่งามเลย ให้เพิ่นเปื่อยไปหมดดอกบ่ได้บ่งามเฮาเอาไว้เลย โอ้โห ไปสิพาไปเลาะหาไปเก็บซุ่มที่เฮาอั่นเห็นไว้มันมื่นตาแล้วเฮาสิเก็บเลยครับเพื่อนๆใส่ได้ตองนึงก็โอเคครับนี่ นี่ ยางมาเห็นกลางทางก็นำเลยครับ อันนี้ค่อยไปปาดข้าว เบิ้งหอยทากมากินเบิ้งเพื่อนๆ <laughs> โอ้ เอา กินก็แบ่งปันกันกินแล้วปะ อืม อืม โอ้วันนี้งามอยู่ โอเคครับซุปเป็นไข่อยู่เฮาเดี๋ยวหุ่น ยังเป็นไข่อยู่กับมี่ครับเพื่อนๆไปไปหาเลาะต่อ นี่เลยเพื่อนๆ สองดอกนี่มันหลุดหลอดสายตาได้เมื่อวานนี่ เฮามาเบิ่งบ่เห็นไข่เพิ่นเด้นี่หากันสิเลย ดอกงามหนึง โอ้โห โอ้ไทยยังกินดิบได้เนาะเพราะว่ามันมาเอางุ่นใหญ่รถ อันนี้หักโปะเลย ขาเพิ่นก็เสียวไว้หั่นละ โอ้อันน่ะได้เติมกันหลายเติมแล้วเด้ ตรงนี้เป็นละโงกเหลืองเพื่อนๆเดี๋ยวผมสีเทียบสีเบิ่งนะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตวางก่อน โอ้เลยโอ้ยอยากเงี้ยอะไรทำไมเว้ย นี่เพื่อนๆ อันนี้เห็นบ่นี่สีส้ม อันนี้สีเหลือง ของเรายังของเรามีสีขาวสีเหลืองสีส้ม นะครับตอนนี้แต่แดงจึงครึ่งนี่เดี๋ยวพี่สาวยุ่งอยู่ญี่ปุ่นอยู่ตอนนี้ ให้พี่สาวออกมาสิมักเชื่อหลายๆปีไก่ลงหน่อยๆมันแค่ได้ออกครับแต่ว่ามันออกแท้ละอาจจะเป็นปีหน้า นี่ครับ คนละสีเลย เดี๋ยว อันมื่นตาเราเสียวเลย ก็ได้ตืมกัน โอ้คักคักมือนี่ ปวด บ่หลายหรอกครับเพราะว่าฝนมันหึม ซุ้มที่เป็นไข่อยู่กับมีแต่บางว่านนี่เก็บได้ห้ากิโล มื้อนี้บ่ได้พอแกงไงเนี่ยละ บ่พอโลดอก หรือโลโลนึงนี่แหละประมาณนี้แหละ <laughs> กำลังพอดีแกงเพื่อนๆมาเอาไปแกงเด้อ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ คือเก่าอยู่ในสวนอยากมาบอกกับเพื่อนๆนะครับ นี่เลยเพิ่งเก็บไปเสร็จครับ ละโงก ส้มกับละโงกเหลือง นี่เพื่อนๆ <laughs> คลิปของผมกับพี่แต่คลิปเห็ดแหละครับเพื่อนๆเพราะว่าเราทำสวนเห็ดเนาะ หลังจาก เห็ดแล้วเราก็จะเป็นอย่างอื่นละเสริมไปช่วงที่มันเหมือนฤดูกาลแต่ช่วงนี้ อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อเพื่อนๆ เพราะว่า นั่นหลักๆของเราก็จะเป็นเห็ดละโงกแหละครับ นี่ครับเพื่อนๆคลิปหลักๆเราครับทั้ง stream ทั้งคลิปรีวทั้งภาพนิ่งนะครับมันจะเป็นเห็ดละโงกล้วนๆหลังจาก หมดฤดูกาลแล้วก็จะสิหาอย่างมาลงให้เพื่อนๆเบิ่งก็จะน่าจะเป็นวิธีการดูแลสวนแล้วก็ ต่างๆนานาครับ นี่ครับ อยากจะอยากจะมาโชว์เพื่อนๆนะ <laughs> อ้างอ้างว่าสันเถอะพูดนะ พอดีแกง กะเฮ็ดต่อไปครับสำหรับเพื่อนๆที่ อ่า เป็นมือใหม่เนาะของผมแม่นเป็นมือเก่าเราผมก็ให้ได้ชำนาญการเพราะบัดนี้ครับลงไปเรื่อยๆก็ พอได้อยู่ดอกครับ ค่า อ่าปลาทูค่าหยังนะครับ อ่า สองงวดที่แล้วก็ได้งวดละ สี่พัน กว่าบาทแต่ว่าได้ถึงหมื่นคือเขาดอกครับ บ่ทันได้ถึงหมื่นคือช่องใหญ่เพิ่นดอกครับถึงหมื่นถึงแสนปานนั้นดอกครับ แต่ว่าก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆครั้งละหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญ ก็ถือว่าโอเคสำหรับช่องน้อยๆเฮาเนาะครับเพื่อนๆเพื่อนๆที่ได้เครื่องมือมาแล้วก็อย่าเฝ้าท้อครับลงเอียงก็ลงไปก่อนโลดครับอ่าวันละสี่คลิป อ่ารูปภาพด้วยอะไรก็ได้ครับลงไปเลยครับ นี่เป็นกำลังใจสำหรับมือใหม่เด้อ ผู้ที่ท่านได้รับเครื่องมือครับส่วนผมก็ได้รับโดนแล้วก็พยายามสั่งไว้เลยบางคลิปก็ได้เบิ่งคนเบิ่งหน่อยคืออย่างนี้ร้อย กว่าวิวนึง <laughs> แต่อีโตนเจ้าของคือกันแหละครับ แต่ว่าเฮาก็สู้คือเก่าครับผมลงอยู่มาเนี่ยปีที่สามแล้วเพื่อนๆก็เฮ็ดคลิปมาสามปีแล้วครับเพิ่งได้รับ อ่า ได้รับเงินจากพี่มาร์กจาก Facebook อยู่ประมาณสี่งวดนี่แหละครับ แต่ว่าเขาก็ ถือว่าเฮาก็ลงลงลงแบบบ่รู้เรื่องคือกันเด้ช่วงแรกๆนะครับ ลงทุกแนวแหละครับอันใดที่มันผิดกฎบ่ผิดกฎเฮาบ่ทันได้รู้นะครับลงไปก่อนเลยครับบัดนี้ค่อยไปไล่ลบทีหลังถ้ามันผิด มันผมผมก็ถึงถูกแดงถูกเหลืองมาหลายอย่างแล้วเด้ครับเพื่อนๆเพื่อนๆ พยายามเวลาเฮาพิมพ์ผมถูกเหลืองเที่ยนึงย้อนไปพิมพ์แซวหมู่ <laughs> อัน เอ ไอ มันบ่รู้ดอกว่าเฮาใส่เล่นมุกเล่นหยังอะนะมันว่าเป็นการคุกคามไปข่มขู่เขาถูกไปปีนึงครับ ไอ้จอเหลืองเลยเด้ครับไอ้ไอ้สถานะของผมมันจะสีเหลืองเต็มเลย แล้วก็ถูกแดงเที่ยนึงครับ อันภาพ อนาจารเอาไปถ่ายรูปอาบน้ำนะเป็นเหมือนเด็ก อนาจารนี่ก็บ่ได้นะครับเฮากับเรียนรู้เอาเด้อครับเพื่อนๆอันนี้คือประสบประสบการณ์โดยตรงที่บอกเพื่อนๆนี่ก็คือถูกแรงถูกแดงถูกเหลืองมาแล้ว ก็พยายาม อ่าอย่าเฮ็ดให้ผิดกฎครับ สร้างสรรค์ผลงานที่เป็นของเฮาเองนะครับ อ่าบ่ว่าสิเป็นรูปภาพหรือว่าเป็นคลิป เฮากับพยายามสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นต้นฉบับของเฮาเองนะมันจะได้เร็วอันนี้ผมก็พยายามเฮ็ดอยู่ครับอันนี้คือ พยายาม อ่า ทั้งเฮาก็สอดแทรกไปเฮาเฮ็ดตลกบ่เป็นคือเพิ่นเฮาก็บ่กล้าแสดงออกคือเพิ่นเฮาก็เฮ็ดอันที่เฮาถนัดนะครับเพื่อนๆ เอา แค่นี้ก่อนมื้อนี้ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีก็ขอให้ทุกคนอ่าถูกหวยรวยเบอร์ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกคนสาธุครับ เจอกันตอนเย็น ไปรอแตะสวนในไหลลืมรอสวนหลังบ้านเทิงบานเทิงเปื่อยไปเบิ่งกันเพื่อนๆโอ้โหเพื่อนๆพุ่น เห็ดระโงกสวนหลังบ้านครับป๊อดดอกโอ้ใหญ่คักอีหลีพุ่นน่ะเพิ่นว่าลาเกิดเปื่อยก็มีครับเพิ่นว่า เห็นบ่นี่ เปื่อยที่มืด พูน หลายเติบอยู่เด้อคุมเพิ่น บ่ค่อยแท้ก็มากินแน่ พูนน่ะเทิงเปื่อยเพิ่นแน่ เปื่อยเห็นก็ดแก่ ในดินก็มีเด้อเพื่อนๆ โอ้เก็บเก็บเก็บจังซี่เฮาสิได้เก็บ เก็บไปเติมกัน นี่ ไป สวนเมื่อกี้นี่มานี่เก็บได้ซ้ำนี่ครับ ได้แกงหนึงละแกงไงหนึงประมาณโลหนึง เก็บอันนี้ไปเติมกันนี่ ได้หลายเติบโอ้พอดีแล้วแม่สิได้เอาใส่ อันนั่นครับออกพรรษานี่ ใส่ตู้เย็นไว้เลย มาเก็บร่วมกันครับเพื่อนๆ <laughs> บ่ได้เอาอุปกรณ์หยังมาเลยหักเอาเลย โอ้อยากเอา มีดก็บ่ได้มา นี่ผมสิ ดึงจังซี่เลยครับเพื่อนๆ เด็ดเอาขามันสิเอาขามันไว้เลย เด็ดเอาเลยเพื่อนๆเขาเอิ้นว่าเด็ดเอา นี่เลย บ่ขาบ่ขา วน เพราะว่าเขากินเองเนี่ยนี่ บ่ได้เก็บขาย เก็บเขาอมตัวยังมันโดนละ อื้อ ปาด เอาคือบ่หัก อื้อ เดี๋ยวเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวเดินสีเลย ถอน เบาเบาอันนั้นเพื่อน เบาเบาเพื่อน เบาใหญ่ๆ แต่กรอบขึ้นยังเบาก็ได้ แล้วเสียเปื่อยอยู่นี่เลย ปาดได้เตรียมกันเพียงไหน มันสองโลกวนวะ สุดยอด นั่นเด้เพื่อนๆบาชิมัน มาเก็บเอาอยู่หลังบ้านเติมได้อีกประมาณโลนึงบุละ ปาดโถแต่ดอกใหญ่ๆนี่ค่อยของแท้ครับ ส่วนหลังบ้านนี่มีแต่เห็ดดอกใหญ่ได้แต่ว่าหังบ่ค่อยขึ้นมันเป็นหินน้ำนอเนาะข้างล่าง บุดะ บาชิมันเพื่อนๆสุดยอดสุดยอด